แอฟริกาใต้ได้รับการปรับอันดับเครดิตจาก S&P เป็นครั้งแรกใน 20 ปี ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับประเทศและตลาดเงิน แต่เหตุผลที่แอฟริกาใต้ได้รับการปรับอันดับเครดิตเป็นครั้งแรกในรอบนี้คืออะไร และมันมีผลต่อประเทศและตลาดเงินอย่างไร มาดูกันว่ามันเป็นเรื่องยังไงบ้าง S&P Global Rating ได้ปรับอันดับความน่าเชื่อถือของแอฟริกาใต้ขึ้นเป็นครั้งแรก ตั้งแต่ปี 2548 จากเหตุผลที่เชื่อมโยงกับการเติบโตทางเศรษฐกิจ และการคลังที่ดีขึ้นของประเทศ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีต่อการลงทุนและการเติบโตของประเทศในปัจจุบัน โดย S&P ได้ปรับอันดับเครดิตขึ้นจาก BB ซึ่งยังอยู่ต่ำกว่าอันดับการลงทุน Investment Grade 2 ขั้น ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับตลาดพันธบัตรและอัตราแลกเปลี่ยนในประเทศ หลังจากการประกาศของ S&P ค่าเงินแรนด์ได้ลดช่วงติดลบก่อนหน้านี้ และปิดตลาดอ่อนค่า 0.3% ที่ 17.0904 ต่อดอลลาร์สหรัฐ แต่ค่าเงินแข็งค่าขึ้นเกือบ 10%เทียบกับดอลลาร์สหรัฐในปีนี้ ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์คาดว่าพันธบัตรภายในประเทศน่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นในวันจันทร์ต่อไปนักเศรษฐศาสตร์จาก Stanlib Asset Management ได้ระบุว่าการปรับอันดับเครดิตของ S&P เป็นข่าวดีมาก และน่าจะช่วยสนับสนุนให้ตลาดพันธบัตรและอัตราแลกเปลี่ยนในประเทศปรับตัวขึ้น แต่นี่เป็นข่าวดีหรือไม่การปรับอันดับเครดิตของ S&P มีผลต่อประเทศ และตลาดเงินอย่างไร มีคนเชื่อว่าการปรับอันดับเครดิตนี้จะช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับตลาดและส่งผลดีต่อการลงทุน แต่บางคนก็มีความคิดเห็นว่าการปรับอันดับนี้อาจจะเป็นการเพิ่มความเสี่ยง ให้กับประเทศ และตลาดเงินคุณคิดว่าการปรับอันดับเครดิตนี้จะมีผลต่อประเทศ และตลาดเงินอย่างไร มาพูดคุยกันในกลางคนเชี่ยวชาญและคนรู้จักในด้านนี้